สวัสดีครับ ช่อง OATTOY Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาแกะกล่องสุ่มของ Digimon Adventure ชุดที่ สาม จากค่าย บี เอ็น Figure กันนะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยกล่องสุ่มของค่ายนี้เนี่ยเคยออกมาแล้ว สอง ชุดก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือชุดที่ หนึ่ง จะเป็นเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับ แต่งชุดของ Digimon ร่างปกตินะครับผม และก็ชุดที่สองเนี่ยจะเป็นเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับ แต่งชุดของ Digimon ที่พัฒนาขึ้นมาอีกร่างหนึ่งนะครับผม แต่ว่าชุดนี้นะครับเขาได้ดีไซน์โดยการนำเอา Digimon แต่ละตัวนะครับมาแต่งชุดของเด็กที่ถูกเลือกแต่ละคนนะครับผม ในชุดนี้นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน แปด แบบนะครับ แล้วก็มีตัว Secret ด้วยกัน หนึ่ง แบบนะครับ โดยตัว Secret เนี่ยก็คือตัวอากุมอนสีขาวนะครับ แล้วก็แต่งชุดของไทจิเป็นสีดำนะครับ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยอยากได้ไหมคือผมอยากได้เป็นสีปกติมากกว่านะครับ เพราะว่าคือเหมือนกับแบบเราโตมากับการ์ตูนในวัยเด็กนะครับ แล้วก็อยากได้แบบสีที่เป็น original หรือสีคลาสสิกนะครับ ผมว่ามันมันมีผลทางจิตใจมากกว่าสำหรับผมนะครับผมก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับ ขอให้ได้ตัวสีปกติ อย่าได้ตัวสีพิเศษนะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็คือด้านบนนะครับผมอ่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเขาสามารถแกะแล้วก็เอามาทำเป็นฉากตั้งได้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับผม อ่า อย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่เป็นด้านล่างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่าครับ ลุ้นมากขออย่าให้ได้ตัวพิเศษเลย และตัวแรกที่เราได้นะครับก็คือ อ่า ได้โกมามอนนะครับ ใส่ชุดรุ่นพี่โจนะครับผม อ่า ก็อันนี้เป็นตัวของโกมามอนนะครับผม ก็จะเก็บ detail ของตัวรุ่นพี่โจมาครบหมดเลยนะครับผม ทั้งตัวนาฬิกานะครับผม แล้วก็ตัวแว่นตานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อกับกางเกงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบ ไอ้ปลอกแขนนะครับ อีกข้างหนึ่งที่รุ่นพี่โจเขาใส่อยู่นะครับ แต่จริงๆพอตัวดิจิมอนอะพอมาใส่เป็นชุดแบบเด็กที่ถูกเลือกแล้วแบบมันออกมาน่ารักมากเลยผมว่า เพราะว่าปกติชุดก่อนๆเราจะเห็นแต่แบบตัวเด็กที่ถูกเลือกใส่ชุดดิจิมอนใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็แบบเป็นความพิเศษอีกแบบนึงนะครับ ที่แบบเออเขาทำออกมาผมว่ามันน่ารักดี เสร็จแล้วนะครับผมตัวโกมามอนในชุดรุ่นพี่โจนะครับ กล่องต่อไปนะครับผม ตัวที่ได้คือ อ่าพาวมอนนะครับในชุดมีมี่นะครับผม ก็ตัว detail นะครับ อันนี้น่ารักมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวมีมี่ครับตัวเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือตัวหมวกสีชมพูนะครับที่สวมอยู่ แล้วก็ชุดสีแดงนะครับผมชุดกระโปรง อันนี้ก็คือพาวมอนก็คือเก็บมาหมดเลยนะครับ ทั้งหมวกทั้งชุดเลยนะครับผม น่ารักมาก อ่าแต่ว่าตัวหมวกเนี่ยอาจจะแบบสวมไม่ได้นะครับเขาก็เลยเอาแบบเป็นเหมือนห้อยเป็นกิมมิคเอาไว้เล็กๆนะครับผมเพราะว่าถ้าสวมจริงๆเนี่ยหมวกมันน่าจะใหญ่มากแต่จริงๆถ้าเกิดว่าให้พาวมอนสวมหมวกผมว่ามันก็น่าจะน่ารักดีนะครับผมจริงๆอยากเห็นเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับผมเฮ้ยเขาทำ detail ดีมากอะไอ้ตรงขาคือแบบมันไม่ใช่แค่แบบเป็นพื้นเขาเรียกว่าอะไรอะตันๆเรียบๆนะครับแต่ว่าอันนี้เขาทำเป็นแบบยุบเข้าไปเหมือนเป็นพืชจริงๆนะครับผมแต่จริงๆอะไอ้ตรงหางพาวมอนมันจะมีแบบ detail อีกนิดหน่อยที่จะเป็นแหลมๆโผล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าอันนี้โอเคเข้าใจได้แต่ว่าโดยรวมแล้วแบบสวยมากน่ารักมากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พาวมอนในชุดมีมี่ มาที่กล่องที่สามนะครับ ตัวอากุมอนยังไม่ออกเลยอะ และกล่องนี้นะครับตัวที่ได้คือ อ่าเทลมอนนะครับผม ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมตอนเห็นรูปโปรโมทแล้วผมแบบอยากได้มากๆ เพราะว่ามันน่ารักมากๆ ก็อันนี้นะครับเขาจะแยกตัวหางกับตัว body ของตัวเทลมอนมาให้นะครับผมเพราะว่าอาจจะแบบการการเสียหายการหักอะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ยคือแบบผมว่ามันน่ารักมากอะเพราะว่าปกติเนี่ยชุดของฮิคาริเนี่ยผมว่าแบบเขาน่ารักอยู่แล้วในโทนชมพูเหลืองนะครับผมแล้วแบบตัวเทลมอนที่เป็นแมวเนี่ยเอามาใส่อีกแล้วก็แบบมีการเป่านกหวีดเข้าไปอีกคือแบบคือตอนนี้ทั้งตัวเทลมอนมันมีแต่แบบกิมมิคของฮิคาริเต็มไปหมดเลยสำหรับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะที่ผมแบบชอบตัวนี้มากๆตั้งแต่แรกเห็นนะก็เพราะว่าตัวดีไซน์ action ของเขานะครับก็คือมันเป็นการกระโดดที่แบบเป็นการยืนด้วยหางอะครับผมว่ามันเป็นการดีไซน์ที่น่ารักมากคือผมชอบมากๆนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวผ้าพันคอของฮิคารินะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเสื้อและก็กางเกงที่ฮิคาริใส่นะครับผมแต่ว่าถุงมือนี่ก็ยังจะเป็นอ่าตัวของเทลมอนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวกิมมิคของเขานะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยน อันนี้ก็คือตัวนกหวีดนะครับที่ฮิคาริจะห้อยคออยู่บ่อยๆนะครับผม อ่าแล้วก็ที่หางก็ยังมี Holy Ring เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีตัว detail เล็กๆนะครับสำหรับ Holy Ring นะครับผม คือในเซตอะผมชอบตัวนี้สุดแล้วสำหรับตัวดิจิมอนเซตนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมตัวเทลมอนนะครับ กล่องที่สี่นะครับผม เฮ้ย อ๋อกาบูมอน ตกใจนึกว่าอากูมอน โอเค อ่า นี่คือตัวกาบูมอนนะครับผม ก็จะแยกหางกับตัวมานะครับ อ่า ตัวกาบูมอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นใส่ชุดยามาโตะในภาคแรกนะครับผม ก็เป็นเสื้อแขนกุดนะครับผม แล้วก็อีกด้านนึงเนี่ยจะมีเหมือนกับแบบผ้าผูกอยู่ที่ข้อแขนนะครับ ตรงหัวไหล่นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีแอบซ่อนมือกาบูมอนนิดนึงนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับผม เพราะปกติแล้วตัวกาบูมอนเนี่ยเขาจะสวมขนสัตว์นะครับที่มีสี่มือนะครับผม อันนี้ก็แบบถ้าดูผ่านๆแรกๆนะครับ เราก็จะไม่เห็นมือด้านหลังนะครับผม แล้วก็ใส่กางเกงนะครับของยามาโตะ เป็นอีกตัวนะครับที่ผมว่าน่ารักมากนะครับผม กาบูมอนนะครับ โอเค ครึ่งทางแล้ว และตัวนี้ก็คือ อ่า เป็นปิโยมอนนะครับผม ในชุดโซระนะครับ อันนี้ก็น่ารักอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆเซตนี้ผมว่าน่ารักหมดเลย ก็คือเขาจะใส่หมวกของโซระนะครับผม ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นหมวกกิมมิกเลยที่จะแบบมีสายห้อยๆนะครับของโซระ แล้วก็จะเป็นเสื้อแขนกุดนะครับผม แล้วก็เป็นกางเกงยีนนะครับผม อ่า ข้างหลังก็จะมีแบบหางโผล่ออกมานะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราแบบไม่เห็นตัวเอกลักษณ์ของตัวบิโอมอนนะครับผม ไอ้ตรงหัวที่จะแบบมีสองแฉกแหลมๆออกมานะครับผม อันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของตัวบิโอมอนนะครับผม แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร เข้าใจได้เพราะว่ามันคือคอนเซปต์นี้นะครับ ตัวปิโยมอนนะครับผม มาถึงกล่องที่หกกันแล้วนะครับ เราเหลืออากุมอน เทนโตมอน แล้วก็ตามอนนะครับผม กล่องนี้ผมว่าเทนโตมอน เพราะตัวมันแน่นๆ เทนโตมอนมันดูชุดอ้วนๆมาก อ่า เทนโตมอนจริงด้วย อันนี้นะครับ เทนโตมอน ซึ่งเทนโตมอนเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่แบบผมชอบมากนะครับผมคือตั้งแต่เห็นแบบภาพ artwork ครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเทนโตมอนเนี่ยแหละคือตัวที่แบบผมยังไงก็ต้องมีอ่าลองจากเทลมอนแล้วกันเพราะผมชอบเทลมอนสุดแต่ว่าผมรู้สึกว่าในการทำดีไซน์ figure ตัวเนี้ยมันมันน่ารักมากเพราะว่าเทนโตมอนปกติเขาจะเป็นเต่าทองแล้วก็เดินแบบหลังค่อมใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับแบบชุดโคจิโร่อ่ะเขาคุมเหมือนชุดกันฝนเลยคือแบบปิดตัวเขาหมดเลยไม่เห็น detail แบบของเทนโตมอนเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเกงขาสั้นนะครับของโคจิโร่ซึ่งพอเทนโตมอนมาใส่เนี่ยมันก็เหมือนกางเกงขายาวเพราะว่าเขาอาขาไม่ได้ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะพอดีไซน์ออกมาผมว่ามันเป็นตัวที่น่ารักมากๆนะครับสำหรับเทนโตมอนตัวนี้นะครับผม มันดูแบบตุ้ยนุ้ยอ้วนๆนะครับผมแต่ว่าก็มีจุดแบบอ่าลงสีไม่เนียบอยู่นะครับแต่ว่าโอเคเราก็ดูโดยรวมนะครับซึ่งถือว่ามันน่ารักซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็โอเคปล่อยผ่านได้นะครับผม นี่นะครับผมตัวเทนโตมอนนะครับ โอเคจนแล้วจนรอด อากุมอนก็ยังไม่ออกนะครับ และกล่องนี้ก็คือตัว อ่าอากุมอนออกแล้วเราได้สีปกตินะครับผม เย้ ก็อันนี้นะครับตัวอากุมอนก็คือเขาจะใส่แบบ costume ของไทจินะครับก็คือเป็นกางเกงขาสั้นซึ่งอันนี้เขาดูออกว่าเป็นกางเกงขาสั้นไม่เหมือนกับตอนตัวเทนโตมอนนะครับเพราะนั้นนะขาเขาแบบขาเขาไม่ไม่ยาวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยพออากุมอนมาใส่อะมันทำให้ดูออกว่าเออมันคือกางเกงขาสั้นนะมันไม่ใช่ขายาว อ่าแล้วข้างหลังก็จะมีแบบหางโผล่ออกมานะครับระหว่างเสื้อกับกางเกงนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีตัวดาวที่เป็นชุดประจำไทจินะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าเสื้อกระดุมนะครับ แล้วก็จริงๆตัวไทจิเนี่ยปกติอะแว่นตาเขาจะสวมไว้ที่ผมใช่ไหมครับแต่ว่าตัวอากุมอนเนี่ยเขาไม่มีผมเขาก็เลยเอามาสวมอยู่ที่ตัวฮูดแทนนะครับผม นี่นะครับผมตัวอากุมอนในชุดไทจินะครับ โอเคครับกล่องสุดท้ายก็คือตัวปาตามอนนะครับ ซึ่งเขาก็จะแยกตัวแล้วก็จะแยกตัวหูมาให้นะครับผมป้องกันการเสียหายนะครับ แต่ว่าปาตามอนนี่ตัวปุกปิกมากอะเมื่อเทียบกับแบบตัวดิจิมอนตัวอื่นๆ อย่างนี้นะครับคือแบบตัวปุกปิกมาก ก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบแท่นที่เหมือนกับให้มารองเท้าของตัวปาตามอนนะครับผมเพราะว่าเขายืนขาเดียวถ้าเกิดไม่มีอะไรมารองเนี่ยมันอาจจะแบบตัวเอนแล้วล้มได้นะครับผมอันนี้เป็นตัวปาตามอนนะครับน่ารักมากก็คือใส่ชุดของตัวทาเครุนะครับผมเป็นชุดตัวสีเขียวนะครับแล้วก็มีหมวกของทาเครุนะครับ แล้วก็กางเกงนี่ถ้าสะพายกระเป๋าเหมือนทาเครุนี่ก็คือน่ารักไปอีกแบบนะผมว่าและตัวหูเขานะครับก็จะทะลุตัวฮูดที่เป็นหมวกของทาเครุออกมานะครับผม แล้วก็ทำท่าเหมือนกำลังจะแบบเตรียมบินนะครับน่ารักมาก
どんな強い敵だって負けないぞ。今より小さな僕。
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแกะกล่องสุ่มของ Digimon Adventure ชุดที่สามนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเราได้นะครับหรือสามารถกดติดตามคลิปของเราคลิปอื่นๆได้ที่ช่อง OATTOY Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ